ทหารบกคนที่2ส่งช่วยมณฑลทหารบกที่14
ทบ
ทหารบกคนที่2ส่งช่วยมณฑลทหารบกที่14
ทบ2มทบ14
ทหารบกคนที่1ส่งช่วยมณฑลทหารบกที่14
ลงวุฒิจับ57คันชิตคอย
ทหารบกคนที่2ส่งช่วยมณฑลทหารบกที่11
ดำ244ธัญกรจับ245นภัสคอย
ทหารบกคนที่1ส่งช่วยมณฑลทหารบกที่11
ทบ1มทบ1ดำ105ศิวนาถจับ108ปฏิพรคอย
ทหารบกคนที่1ส่งช่วยมณฑลทหารบกที่11
ทบ1มทบ11คอย
ทหารบกคนที่2ส่งช่วยมณฑลทหารบกที่14
ทบ2มทบ14ดำ46จตุรนจับ47ปฏิพจน์คอย
ทหารบกคนที่1ส่งช่วยมณฑลทหารบกที่14
ทบ1มทบ14 47ปฏิพจน์จับ48วีระพลคอย
ทหารบกคนที่1ส่งช่วยมณฑลทหารบกที่11
ทบ1มทบ11ดำต่อไปเป็นคนสละสิทธิ์ผ่อนผันครับ147นราธิปจับ149ปิยะคอย
ฐานบกคนที่1ส่งช่วยมณฑลฐานบกที่14
ทบ1มทบ14ดำ155มังกรชัยจับ156อดิศักดิ์พลอย
ฐานบกคนที่2ส่งช่วยมณฑลฐานบกที่14
ทบ2มทบ14ดำ167สุภกรจับ170คุณากรพลอย
ฐานบกคนที่2ส่งช่วยมณฑลฐานบกที่11
ทบดำ185อานุพงศ์จับ194พันอดลพลอย
ฐานบกคนที่2ส่งช่วยมณฑลฐานบกที่14
ทบ2มทบ14